เมื่อป้าแดงทำหมูจุ่มกินกลางไลฟ์
อ่ะใครจะตัดไม้ก็ตัดไปวันนี้ป้าแดงขออนุญาตกินในไลฟ์นะคะ เพราะวันนี้น่ะฉันจะทำหมูจุ่มกินยังไงล่ะ <laughs> มากินยั่วคนดูอีกแล้วล่ะค่ะ อู้ อันนี้คือเซตหมูจุ่มที่ฉันจะกินคนเดียวหม้อของเราที่ต้มมาม่าด้วยกันวันนั้น น้ำซุปใดๆขออนุญาตเติมน้ำซุปก่อนเลยละกัน น้ำซุปไป เราต้องใส่สิ่งนี้ทุกคนทำให้น้ำซุปหอมนะคะอุ้ยหอม ใส่ลงไป ว้าวน้ำซุปเดือดแล้วล่ะซุปเดือดแล้วน้ำซุปเดือดแล้วน้ำซุปเดือดแล้วใส่หมูไปเลยละกัน หมูนุ่มหมูนุ่มแล้วก็ใส่หมูแดงมาหมูแดงต่อเลยนะคะปุ๊บทำเป็นลูกชิ้นไงบาด เหมือนอุนจิเลยอะใส่วุ้นเส้น มาดูไลฟ์ป้าแดงก็ต้องหิวเป็นธรรมดาถูกไหมก็ต่อไปใส่เต้าหู้ไข่ ใส่เข้าไปเลยว้าวยัดใส่เห็ดนะฮะออริจิย่าน่ากินมาก หอมหอมคนดูสิความเดือดปุดๆนี้ ดูสิดูความเหงื่อเด้งของหมูสิจ้า ดึงเส้นเหนียวเหนียวไปเลย อร่อย ที่สุด หากใครกำลังมองหาบริการดีๆ รับกด game pass ราคาถูกใน map 99 คืนในป่า อย่าลืมแวะไปที่ดีดิสช็อปนะ